สวัสดีค่ะ มาพบกับการ Think We Know by Aim อีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นอยู่หน้าเลยนะคะ ว่าอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือกระปุกออมสินนะคะ ให้ทายว่าวันนี้เราจะทำอะไร ก็นั่นนะสิคะ เห็นอุปกรณ์อยู่แล้ว ก็คือทุบกระปุกออมสินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทายกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามีใบทายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ อันข้างบนก็คือเอ คือชื่อพ่อเอมนะคะ นี่ค่ะ เขาเดาเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ และอันต่อไป สอง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ และอันสุดท้ายเลยนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ แล้วก็เอมนะคะ อันแรกนะคะก็เป็น หนึ่งพันยี่สิบสอง ค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ และอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น สี่พันเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และก็ต้อยนะคะก็ซึ่งเป็นแม่ของดิฉันเองนะคะ แต่ว่าถ่ายคลิปอยู่นะคะ ตอนนี้แม่ของดิฉันก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วอันที่สองนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ และอันที่สามค่ะ สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาทุบกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญกันนะคะ แขกรับเชิญคนเดิมเลย แต่อาจจะไม่แขกรับเชิญแล้วนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้เขามานานแล้ว เดี๋ยวเรากลับมา เดี๋ยวเราไปตามแป๊บนึงนะคะ พ่อเอ๋ค่ะ มาหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วค่ะ
โอเค
นี่นะคะ
พร้อมยัง
คนที่ที่ที่ชื่อว่าเอนะคะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวเราทุบกันเลยนะคะ หนึ่ง สองสาม
เบา
หนึ่ง สอง สาม ว้าย
ๆว้าว
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อุ้ย หนึ่ง สอง สาม ว้าย
ว้าว
นี่เป็นลูกบาสเกตบอล แต่ว่าถ้าเกิดเด็กทำคนเดียวนะคะ ไม่ควรนะคะ เพราะว่าไอเนี่ยมันแหลมจริงๆนะคะ
ว้าวมีแบงค์ร้อยด้วย
นี่
โห
มีแบงค์ร้อยสะน่าเดี๋ยว
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวคราว เดี๋ยวถ้าเกิดคราวหน้านะคะ ถ้าเกิดเราแยกตังค์เสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราขอใช้เวลาเก็บอันนี้ เก็บอันนี้แล้วก็นับตังค์ก่อนนะคะ แยกตังค์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดกระดิ่งเพื่อ เพื่อให้ดู เอ้ย ไม่ใช่ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย